ไอ้คนขายเนี่ยอยากขายอยู่แล้ว
อืม
นะยังอยากขายอยู่นะครับ ส่วนคนซื้อนะครับก็ยังอยากซื้ออยู่ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ การพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติการควบรวมเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วง
คุณพิสุทธิ์ครับ ตกลงดีลที่ ADVANC เตรียมจะเข้าซื้อ Triple T Broadband และ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน JASIF เนี่ย ตกลงถึงไหนครับ ช่วยอัปเดตให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ คุณพิสุทธิ์ ถึงไหนเนี่ยยังจะซื้อได้อยู่ไหมครับ
ครับ
คุณพิสุทธิ์ หนังชีวิตแล้วนะเนี่ย
ก็ถึง ตอนนี้ก็ถึงยังถึงซอยสายลมอยู่นะครับ ก็คือสำนักงานกสทช.นะครับ เอ่อ ก็เข้า เข้าใจว่าตามหนังสือพิมพ์อะนะ ตามข่าวในหนังสือพิมพ์ก็คือคาดว่าคณะกรรมการจะมีการพิจารณาเรื่องของการตั้งคณะกรรมการนะครับ เพื่อจะมาศึกษาเพิ่มเติมให้รอบด้าน ถ้าจำได้เนี่ยตอนที่ ดี แท็ก กับ True เข้ารวมกันเนี่ยก็มีการทำเช่นนี้ด้วยเช่นกัน คือตั้งกรรมการคณะกรรมการในเชิงผู้บริโภค ในเชิงวิศวกรรม ในเชิงเศรษฐศาสตร์ ในเชิงอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะมาศึกษาให้รอบด้านว่าผลกระทบที่เกิดจากการควบรวมต่อในด้านต่างๆนะครับ จะเป็นอย่างไรเพื่อให้เพื่อเติมข้อมูลให้แก่คณะกรรมการของกสทช.เพื่อพิจารณานะครับ ก็อันนี้ตามข่าวอยู่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ การพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติการควบรวมเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหา ซึ่งจะล่าช้าจากกำหนดการเดิมที่ทางบริษัทเนี่ยตั้งเป้าไว้ในเดือนมิถุนายนนะครับ
อืม
ไปอีกสองเดือนนะครับซึ่งผมว่าก็
อืม
ก็ ก็ ก็สองเดือนนะเนอะ มันก็ไม่ได้นาน
อืมๆ
แต่มันก็อาจจะไม่ทันใจสำหรับนักลงทุนที่ใจร้อนนะครับ
ครับ ไม่ไงมันนานแล้วไง ใช่ไหม ก็เลยต้องให้คุณพิสุทธิ์ช่วยอัปเดตหน่อย
อ่าใช่
คุณพิสุทธิ์ลึก
ใช่ครับ
ลึก ลึกแล้วยังเชื่อว่าดีลเนี้ยจะจบไหม ADVANC ยังจะคงซื้อ Triple T แล้วก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน JASIF ได้ไหม คุณพิสุทธิ์ครับ
อ่า อย่างนี้ครับ ก็ไอ้คนขายเนี่ยอยากขายอยู่แล้ว
อืม
นะยังอยากขายอยู่นะครับ ส่วนคนซื้อนะครับ ก็ยังอยากซื้ออยู่นะครับ
อืม
ดังนั้นด้วยสภาพทั้งสองอย่างดังกล่าวเนี่ย ผมเชื่อว่าดีลนี้น่าจะเกิดขึ้นได้ครับ
ครับ แต่จะช้ากว่าเดิมไปอีกประมาณ สอง เดือนนะครับ มิถุนาก็จะไปเป็นกรกฎาสิงหาประมาณนั้นป่ะครับ
อ้าว
คุณพิสุทธิ์ครับ
ก็ความล่าช้าก็คือเรื่องของกสทช.ซึ่งก็ต้องเข้าใจ
อืม
เข้าใจทาง ทาง ทางคณะกรรมการกสทช.ด้วยว่าเกิดอนุมัติเร็วมากก็โดนว่า
ครับ เออ ๆ
ช้ามากก็โดนว่านะครับ แล้วยิ่งมันมีกรณีเปรียบเทียบอย่าง ดี แท็ก กับ True เกิด ดี แท็ก กับ True ใช้เวลาปีกว่า ADVANC กับ 3BB กับ JASIF ใช้เวลาไม่ถึงปี อ่ามันก็เป็นที่ครหาอีกว่าเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
อืม อืม
อ่า ดังนั้นผมว่าการเป็นกรรมการ
ครับ
การเป็นกสทช.ก็ต้องบริหารจัดการความคาดหวังของทั้งสองฝ่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่า เอ่อ มันจะไม่ออกมาเร็ว ซึ่งมันก็จริงนะ ถูกไหม เพราะตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะเสร็จภายในไตรมาสหนึ่ง
ครับ
อันนี้เลื่อนมาเสร็จไตรมาสสอง ผมคิดว่าสุดท้ายก็จะไปเสร็จไตรมาสสาม แล้วก็เสร็จไตรมาสสามจริงๆนะครับ
นะยังเชื่อยังเชื่อนะครับว่าจะเสร็จแต่จะช้าหน่อยนะครับนะช่วงนี้ครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับนะขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับใน Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสี่ หลักสูตรปิดผ่านทาง Facebook หลักสูตรล่าสุดของเรานะหลักสูตรนี้เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำโดยท่านอาจารย์ปรีลุประสิทธิ์นะครับ อะไรคือคำว่า Divergence นะ Divergence จริงๆนั้นมีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง Divergence จะดูอย่างไรให้แม่นยำต้องดูควบคู่ไปกับสัญญาณอะไรสัญญาณตรงไหนอีกบ้าง มี Divergence แล้วถ้าเกิดมีการเคลียร์ Divergence ขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยมันจะส่งผลอย่างไร ถ้าเจอ Double Divergence เนี่ยเราจะมีความมั่นใจได้เพิ่มมากขึ้นไหม อะไรคือข้อแตกต่างระหว่าง Divergence ปกติกับ Hidden Divergence แล้วแต่ละรูปแบบเราจะนำมาวางแผนในการเทรดกำหนดจุดซื้อ จุดขายทำกำไรที่หนึ่ง จุดขายทำกำไรที่สอง หรือจุดคัดอย่างไร นี่คือความเข้มข้นและเนื้อหาที่เป็นหัวใจสำคัญของหลักสูตรนี้นะครับ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ หลักสูตร Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสี่ หลักสูตรล่าสุด สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือว่า ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ ท่านที่ไถ่ถามมาครับ เรื่องของ Digital Assets นะครับนะข่าวเชิงลบต่างๆ มารุมมาตุ้ม ราคาลงโหดิ่งเหวไปเลยนะครับ ตอนนี้ทำท่าจะกลับมา เรายังคงมีความเชื่อว่านะครับ ต่อไปข้างหน้าโลกการเงินเนี่ยมันต้องเดินควบคู่กันไปนะระหว่างเงินดิจิทัล สินทรัพย์ดิจิทัล กับสินทรัพย์ที่อยู่ในเส้นทางปกติอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ ฉะนั้นครับนี่คือ Money Plus Online นะ ศูนย์ ศูนย์หก ถ้าท่านประสงค์อยากจะเข้าไปเรียนรู้ Basic to Digital Assets นะครับนะผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด ช่วงนี้ราคาพิเศษมากๆ สนใจเชิญนะครับ ช่วงนี้นะครับ นอกจากจะได้ในราคาพิเศษแล้วสำหรับ Money Plus Online ศูนย์ศูนย์หก Basic to Digital Assets นะครับ เรายังมอบครับหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับนะหนังสือเล่มนี้ครับ The Only Cryptocurrency Investing Book You Will Never Need นะครับ คู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงการลงทุนคริปโตเคอเรนซีตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริง หนังสือเล่มนี้มอบให้นะครับ ฉบับภาษาไทยมอบให้ด้วยมูลค่า สี่ร้อย บาท เล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับนะคุยกับทางแอดมินได้เลยนะครับ คุยกับทางแอดมินได้เลยนะครับ